เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ๊ยทำไมมันอ่อนแรงแล้วก็หิวเนี่ย เดี๋ยว นี่ผมอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมมาอยู่โรงพยาบาลได้ไงแล้วนี่คนใครวะเนี่ย ก็หนูป่วยเป็นโรคขาดอาหารไม่สิโรคใหม่ในเกม Minecraft มันชื่อโรคอะไร คนคงนี้ก็บอกชื่อโรคเอ้ยโรคอะโรคเบาหวานหรืออะไรเงี้ย อ๋อโรคนี้เป็นโรคที่เฮ้ยผิดบท เอาละเอาใหม่คัด โรคนี้มีชื่อว่าอะไรว่าลืมบทโอ๊ย อู้ตีกระบาลสักโบกนึงนี่ เอาละวันนี้เข็ดแล้วนะโอ๊ยผิดบท โรคนี้โรคนี้มีชื่อว่าโรคอะไรครับ มีชื่อว่าโรคขาดอาหารอย่างรุนแรงมันคืออะไรอ่ะคนที่เป็นโรคนี้นั้นจะรู้สึกอาการอ่อนล้าอ่อนแรงก็อันเดียวกันนั่นแหละครับอ๋อ และรู้สึกหิวอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะอิ่มแล้ว แต่มันก็มีวิธีแก้ก็คือ กินยาพาราซึ่งมันก็จะช่วยในการทำให้เรานั้นหิวกินอาหารแล้วอิ่ม ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนที่จะกลับมาหิวอีกครั้ง และคนที่เป็นโรคนี้จะขาด หลอดอาหารนั้นจะลดเร็วมากๆขณะเดียวกันของหวานนั้นเราจะรู้สึกกินของหวานแล้วไม่อร่อยแต่กลับกันถ้าเรากินของที่ไม่ดีอย่างเช่นเนื้อเน่าเนื้อซอมบี้มันจะอร่อยซะงั้นน่ะ และอีกอย่างวิธีมันหาไงครับ ก็ เราต้องออกเดินทางไกลเพื่อไปหาอะไรว่าลืม ขั้นตอนแรกคือหาแตงโมสีทอง นม น้ำยาเพิ่มพลัง แล้วก็ดอก บูออควิดซึ่งดอกนี้นั้นสามารถหาได้ในไบโอมสบอม <laughs> สวมแล้วก็ไบโอมอะไรวะ เอาใหม่ซึ่งดอกบูออคิดสามารถหาได้ในไบโอมสวอมและ ไบโอม นี้แหละแต่จะพบได้ในภูเขาและมีโอกาสน้อยที่มันจะเกิดแล้วก็หา แล้วเราก็ต้องหาไข่ ไม่ใช่ไข่ ตาแมงมุมดอง แค่ มาสิตาแมงมุมปกตินั่นเลย แล้วก็ดอกไม้ที่ชื่อว่าไม่ใช่ แล้วก็ แค่นี้ ไม่ใช่สิ แล้วก็ต้องหาเห็ดที่มีชื่อว่า มาสิ เห็ดปกติ แต่เป็นสีน้ำตาล แต่ผมนอนก่อนนะ เอาล่ะสงสัยน่าจะต้องไปคนเดียวเลยแหละ นี่พี่เอาจริงดิ เออ เอาจริง ไม่งั้นนายไม่รอดเนี่ย แต่มันก็จะมีทางลัดอยู่นะ ก็คือเอาหม้อปรุงยามันมาใส่ดอก ใส่เห็ดลงไป เห็ดสีน้ำตาล ดอก blue orchid แล้วก็อะไรวะ ดอก blue orchid แล้วก็ตาแมงมุม เท่านี้เราก็จะได้ทางลัดแล้ว ซึ่งมันรักษาได้อย่างดีกว่านะตัวสูตรตะกี้ที่มันมีอะไรหลายอย่างมากมายซะอีก อ่ะฮะ ตอนนี้ฉันได้ติดกล้องไว้ที่หัวนายแล้ว ไหนดูสิ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอ่ะ สงดอกบัวขิดน่ะ มันชอบเกิดในที่สูงที่มีเสาไฟฟ้าอยู่ แล้วนายก็ต้องเอาเว้นอันนี้มาด้วย เกิดที่สูงบนนั้นเหรอ ใช่แล้ว ตรงเสาไฟฟ้านั่นแหละ แต่ว่าอย่าเพิ่งไปหามันนะ อ้าว ทำไมไม่งั้นผมไม่หาย เพราะตอนนี้ไม่ถึงฤดูมันอะ วันนี้วันที่3มันจะเกิดวันที่4มกรา เห็นไหมนายเลือดน้อยเลยเห็นไหมฮะ เช้าวันต่อมาละ วัตถุดิบแรก โอ้อยู่ๆก็มีต้นไม้ปลูกตรงนี้เขารักนะเขาเอาบนมิวใส่แล้วยับเลย จริงหรือ เออ หาเห็ดสีน้ำตาลก่อนละกัน อันเดียวพอใช่ไหม ใช่ ไปไม่ใช่ หาสองอันอ่ะ อ๋อสองอัน ก็นึกว่าอันเดียว อ๋อ พอดีว่าลืมอ่ะ ขึ้นเขาแบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ แล้วนายทำอะไร ก็หาทางขึ้นเขาไง ผมตกไปผมตุยเย่แน่ดูโคตรสูงเลย สวัสดีมา ผมคิดผิดผมน่าจะเอาม้าโครงกระดูกมาด้วยนะ มาตอนนี้ก็ไม่น่าทันแล้วแหละ มีม้าซอมบี้ด้วย ดอกอาชัวบูเคต ดอกบูออคิด หากี่อันอะ สอง อ๋อ อุ๊ย เจอพอดีเลย เอาไหนดีนะ เอาตรงหน้านายเนี่ยแหละ ได้แหละ ต่อไปก็ตาแมงมุมสินะ ไม่รู้ว่าจะซื้อไหวหรือเปล่า ฉันว่านายไปหาของกินก่อนดีกว่า ไม่ ตาแมงมุมกี่อันอะ หนึ่งอันพอ เฮ้ย แล้วจะมีแอปเปิลทองได้ไง ฉันให้นายตอนนั้นไง โอเค เสร็จแน่ นี่ไง นี่นี่ แต่มันไม่ drop อ่ะ ชิปละ เดี๋ยวแมงมุมพวกนี้โผล่มาจากไหนเนี่ย ก็มันมาเองอะ ว้าแถมเป็นแมงมุมพิษ ด้วยนะ อื้อ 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 วิตามแมงมุม หาอีกกันนะ สองอันฉัน ไม่สิ ตามที่นายบอกเลย จะหาหนึ่งอันหรือสองอันก็ได้ มันก็คราฟได้หมดเลย แล้วอีกตัวหายไปไหนนี่ ก็หาดูสิ มาจะอยู่แถวนี้ก็ได้ หรอ หรือไม่ก็ขึ้นภูเขาไปแล้ว ไม่น่าขึ้นเร็วขนาดนั้น ได้เสียงอยู่ทางนี้ ก็ไปเลย โอ้นี่ไง นี่ไง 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 เก็บ เฮ้ย เดินระวังหน่อย ก็บอกว่าเดินระวังไง แล้วก็ได้แอปเปิลอ่ะ ก็ทิ้งมันไปเลย หรือไม่ก็เอาไปให้เตียงคนอื่น เพราะเตียงคนอื่นอาจจะเป็นแบบ อาการหนักกว่านายก็ได้ กลัวนายอะไรวะ หรือไม่ก็ใส่ลงไปเลย ขออนุญาตใครสักคนสิ หรือจะใช้โต๊ะคาบก็ได้ ไม่อะ แต่ตอนนี้ผมก็รู้สึกหิวอะ แล้วหน้าตามันจะเป็นไงเนี่ย ใส่ลงไป เอาแอปเปิลใส่ลงไปด้วยแอปเปิลทอง ดอกอาชัวบูเคต บูคิดเว้ย อ่ะ แล้วก็รอสักพักจนถึงพรุ่งนี้เลย อ่ะ พรุ่งนี้เลยหรือ ดิ ระหว่างนี้นะก็กินเนื้อเน่าไปก่อนก็ได้ โอเค พรุ่งนี้เช้าแล้วเหรอ ใช่ นายไปดูเลย เดี๋ยวผมขอออกกำลังกายตรงนี้หน่อยแล้วกันนะ สวัสดีครับลุง มันมีจริงด้วย แต่ว่านายจะโจมตีช้าลงนะใจจะลืมไหม มันจะให้เอฟเฟกต์ weakness กับนายนะ ช่างมันเถอะไม่ก็ Wither อือ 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 อืออะไรเนี่ยอือ อือ อือ เจ็บอือ อือ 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 อะไรเนี่ย ฟัก ดื่มนมแล้วดื่มนมโอเคโอเคโอเค เออดื่ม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 แล้วแล้วแล้ว ดีนะนายดื่มทันนะไม่งั้นมันฆ่านายแน่เลยอะ ไม่น่ากินเลยอะแต่ผมก็รู้สึกหิวข้าวน้อยลงแล้วนะ ใช่อย่าพลัดตกลาวาล่ะไม่งั้นนายไปเกิดใหม่แน่ ทีนี้ก็หาข้าวกินซะ เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อซอมบี้มาจากไหนอ่ะผมได้มาจากแถวแถวแหล่งรวม iron golem อ่ะ เฮ้ยอย่ากินนะเว้ยมันจะให้เอฟเฟกต์เรากินแล้วมันจะหิวมากเลยนะ แต่มันก็อร่อยนะเฮ้ยยังไม่หายอร่อยเหรอ ไม่อร่อยเลยโอเคผมว่ามันน่าจะออกฤทธิ์แล้วแหละ ใช่ แวะมาดูบ้านในตำนานดีกว่า อร่อย อร่อยก็บ้าแล้ว เดี๋ยวกล้องฉันล่ะไม่ผมจะติดกล้องฉันไว้ตลอด เวลากล้องผมจะติดกล้องคุณไว้ตลอดเวลาไม่กล้องฉันอุตส่าห์ติดไว้ที่หัวนาย อย่านะ กล้องของฉันจะซื้อมาราคาแพง อย่า มันราคาแพงนะโว้ย อย่าชนกับแพงได้โปรดไม่งั้นมัน100 emerald เลยเนี่ยนั่นน่ะเฮ้ยหยุดนะ หยุด หยุดซะ ไม่ ฉันบอกให้หยุดก็หยุด ไม่ผมไม่หยุด เจ้าบ้าเอ้ยฉันไม่น่าปล่อยไว้เลยน่ารักษาเลยเออก็ได้ผมเอามาคืนก็ได้ แล้วนายจะกินทำไมโดยเมื่อมันไม่อร่อย มันก็เหวะเหวะนิดนึงแหละรสชาติก็แย่แต่ผม ยอมกินประทังชีวิต อ๋อเหรอใช่ ชนกำแพงจะเต็มเลยดีนะไม่โดนกล้องอ่ะ ถ้ากล้องฉันพังฉันจะจับคอหาเคลียร์กล้องไป ไม่กินละโว้ยรสชาติโคตรแย่ เดี๋ยวแล้วลุงอันนี้คืออะไรเนี่ย มันคือเหมืองร้างอ่ะเคยเป็นเหมืองในอดีตของหมู่บ้านนี้แต่ตอนนี้ถูกทิ้งร้างแล้ว ไปโซน3ก่อนดื้อ ไปไหนก็ไป ผมเห็น คนมาเก็บยางพาราด้วยนะครับทุกคน ขอมา ไปที่นั่นดีกว่า สวัสดีอ้ายเลย ตอนนี้ผมก็ไม่รู้สึกหิวหน่อยนะแต่ไม่หิวมาก ไหนไปดูฟาร์มนี้หน่อยสิไม่ได้เห็นนาน ว้าวเจริญเหมือนเดิมเลยอะหมู่บ้านเนี้ย ไม่สิ
อุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมเลย